Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราไปช้อปปิ้งมาดูสิคะนี่ได้เสื้อมาเยอะมาก เหตุเกิดจากว่าเราจะไปซื้อชุดนอนนะคะ เพราะว่าชุดนอนเก่านี้คือสั้นเติบแบบขึ้นมาถึงหน้าแข้งแล้วค่ะจนจะกลายเป็นกางเกงขาสั้นแล้วค่ะก็เริ่มบานปลายไปนะคะ ออกทะเลออกนอกลู่นอกทางจนได้ เสื้ออย่างอื่นมา หมดไปเป็นหมื่นเลยค่ะ ก็คือรวมทั้งของป๊าป๊าน้องกายมาม้ามาได้นิดเดียวนะคะ แล้วก็ของหนูเยอะที่สุดค่ะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ห้างที่เราไปซื้อนะคะ เราซื้อที่ Platinum Fashion Mall นะคะ ที่ Platinum Fashion Mall นะคะ เขาก็จะมีขายส่งด้วย แล้วก็มีขายปลีกให้คนอย่างเราเราไปซื้อทีละตัว2ตัวเนาะ แล้วก็ ขายส่งเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าแม่ค้าเขาก็จะขายทีละเยอะๆนะคะ แบบซื้ออย่างละแบบ 4-5 ตัวถึง10 ตัวอะไรอย่างนี้นะคะเอาไปขายต่ออย่างนี้ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าร้านที่ขายปลีกนะคะ ก็จะแพงกว่าราคาขายส่ง เพราะว่าแม่ค้าที่เขาซื้อต่อไปเนี่ย เขาจะได้มีกำไรในการไปขายลูกค้าต่อได้นะคะ ก็ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าร้านไหนที่เราจะเข้าร้านที่ขายถูกขายแพงแล้วก็มีป้ายเซลล์อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งร้านที่หนูเข้าไปก็จะเป็นราคาที่จับต้องได้ราคาก็จะประมาณ100 150 200 250 ประมาณนี้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะ เสื้อที่หนูใส่นะคะ มันก็วัยเด็กก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็ไม่เชิงนะคะ ครึ่งๆกลางๆหาเสื้อยากมากเลยนะคะ แต่ถ้าอยากจะเอาไปเป็นนะคะ ก็ต้องไปซื้อแบบเป็นแบรนด์นะคะ ทั้ง H&M หรือว่าจะเป็น Zara นะคะ ก็ของหนูก็จะ ถ้าเป็นเสื้อผู้ใหญ่ก็จะประมาณ XS หรือว่า XXS นะคะ หรือว่าจะเป็นแบรนด์เด็กโตก็ได้นะคะ ไซส์ประมาณ 12 14 16 แต่ว่าราคาแพงมากไม่น่าจับต้องเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เสื้อผ้าวัยรุ่นก็จะแบบตัวกระจิ๊ดเดียวเหมาะแบบไซส์พอดีหนูเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่ไปซื้อสยามใช่ไหมมันก็จะมีแบบความแพงอยู่แต่ว่ามันก็เหมือนกันกับที่แพลทินั่มนะคะ เราก็เลยไปซื้อที่แพลทินั่มแล้วเราก็ได้เยอะอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละตัวนะคะ เราจะมาเริ่มจาก สองชุดนี้เลยละกันนะคะ อันนี้เป็นร้านแรกที่เราเข้านะคะ แต่ว่าร้านนี้ก็หมดไปเยอะอยู่ ประมาณ 1,200 บาทนะคะ ได้มา2ชุด
สองชุดนี่คือไม่ใช่ของเกสอย่างเดียวของเกสชุดละ300แล้วก็ของกาย 600
มีของกายด้วย
ของเกสเนี่ยชุดละ300สองชุดก็600ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นชุด
ใส่เดียว
หมีสายเดี่ยวนะอันนี้ ก็จะเป็นชุดหมีน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็นแบบว่าลายดอกไม้เป็นผ้าลูกไม้นะคะ ก็แบบมันจะใส่แล้วมันดูเป็นสาวหวานนะคะ มีโบติดมาตรงนี้ด้วย เอาไว้แบบ ปรับได้ไหม ไม่ได้ติดมาล็อกเฉยๆ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาก็สามารถปรับสายได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครกลัวโป๊นะคะ เราก็สามารถหาเสื้อสีขาวมาใส่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะได้มา2ชิ้นนะ ก็มันเป็นเซตคู่กันนะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อสีขาวนะคะ
เออเสื้อสีขาวเมื่อกี้ตัวนี้เอาไปยืมใส่กับ ชุดหมีสีฟ้าเมื่อกี้พอดีเลย
ใช่ แล้วก็แต่อันนี้จะเป็นชุดเอี้ยม สีอะไรคะมามา
สีออกครีมกากีกากี
นี่พอใส่มันก็จะใส่ คู่กันอย่างนี้นะคะ เป็นแบบ เรียกว่าอะไร เป็นคล้ายๆชุดหมีเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แต่เป็นเอี้ยม อันนี้ก็จะเป็นเขามีกากเพชรอะไร เป็นเพชรเม็ดๆติดมาตรงนี้ด้วยนะคะ BTA เป็นแบรนด์เขามั้งคะ แล้วก็ กระดุมสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะ แล้วก็
จริงๆชุดเนี้ยมันเหมือนเราซื้อที่ไซส์160มาใช่ปะ
ใช่ค่ะ มามาซื้อมาเผื่อโตค่ะ เดี๋ยวไปพับขากางเกงขึ้น
ไม่ใช่ 160ไซส์ 12ถึง13ปีซึ่งน้องเกดก็ใกล้จะ12ปีแล้วขามันจะยาวนิดนึงอะไรเงี้ยก็พับได้
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูเสื้อสีพาสเทลอันนี้กัน อันนี้ก็มันจะใหญ่หน่อยนะ แต่ว่าซื้อเป็น oversize มานะคะ มันก็จะใหญ่ๆ เดี๋ยวพับแขนขึ้น แล้วก็ใส่กับกางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็อันต่อไป อันนี้ชอบอยู่ค่ะ เป็นแบบเหมือนเสื้อคลุมนะคะ หรือจะใส่ไปเลยก็ได้ แต่มันเป็นเหมือนคล้ายๆอะไรคะ มาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คล้ายๆเสื้อคาร์ดิแกนป่ะแต่คาร์ดิแกนจะแขนยาว
ใช่คล้ายๆเสื้อคาร์ดิแกนแขนสั้นนะคะ เป็นสีม่วง แล้วก็มีลายดอกอะไร ดอกไม้ ปักอยู่รอบๆนะคะ อันนี้ก็คือสวยมาก ชุดต่อไปก็ oversize อีกแล้วค่ะ อันนี้เหมือนเสื้อมาม่าเลยเดี๋ยว ให้มาม่าไปยืมใส่ก็ได้ นี่ ใส่อยู่บ้าน สบายสบายนะคะ
อันนี้ตัวละ 250 บาท
มันไม่ได้สวยที่สุดแต่ว่า รู้สึกว่าพวกอย่างนี้ที่มันสวยกว่ามันถูกกว่าใช่ไหมคะมาม่า
ไม่รู้สิตัวเองเป็นคนซื้อหมาไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์ทุกร้านสักหน่อย
เหมือนมาม่าเลย เหมือนมาม่าเลย ซื้อของไม่ดูราคา เราจะมาพูดถึงกางเกงบ้าง เสื้อไปเยอะแล้ว เอากางเกงบ้างนะคะ นี่เป็นกางเกงแบบ ยืดยืด ขอบยืดนะคะ แล้วก็พอใส่ไปมันก็จะแบบเป็นขาสั้นอย่างนี้ แล้วเขามีเป็นเข็มกลัดมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเละมาก เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไว้ใส่ให้ดูแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ ส่วนต่อไป นี่ อันนี้ก็คือชอบนะคะ เป็นกางเกงขาบานค่ะ อันนี้ก็คือลองเอาไปแนบแล้วนะคะ มันไม่ได้แบบมิดข้อเท้าไป มันจะแบบลอยๆนิดนึงเต๋อๆลอยๆนะคะ
เตอ ลอยลอย
แล้วก็มีเป็น เชือกมาให้อีกค่ะ อีกอันนึงก็ขาบานอีกอันแต่ว่าเป็นสีขาวนะคะ ผ้าคนละแบบกันนี่ อันนี้ก็ต้องพับขึ้น เพราะว่ามันยาวมาเป็นคนเลือกให้นะอุ้ยดูสิ มิดตัวหนูเลย นี่ อันนี้มันโดนบังอยู่นะคะ มันมีกระดุมด้วย อันนี้สวย ชอบเหมือนกัน มาดูเสื้อตัวต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเสื้อสายเดี่ยวนะคะ สายเดี่ยวอีกแล้ว เขาก็จะแบบมาเป็นเสื้อแบบมันบานมากเลยนะคะ แต่เวลาใส่มันก็จะแบบอย่างเงี้ยทิ้งตัวลงหน่อย
ทิ้งตัวลง
แล้วก็ตรงนี้เขาให้มามัดเองนะคะ
แล้วก็
นี่ เราก็สามารถเลือกได้ว่าแบบยาวขนาดไหนอะไรอย่างนี้นี่ แล้วก็ใส่สั้นเตยอย่างนี้ไปเลย เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ก็สวยนะคะ ต่อไปเป็น เสื้อสีเหลืองอ่อยเลย นี่
เป็นเสื้อครอปตัวสั้นนะคะวัยรุ่น
จะบอกว่าแม่ค้าร้านนี้นะคะ เขาหัวเราะได้สะใจมากเลยอะแบบ <laughs> อย่างนี้ ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะคะ นี้เป็นเสื้อ
คลิปเก่าอยู่ที่ช่องมาดามแอน
ใช่ ช่องมาดามแอนค่ะ
อันนี้ร้านนี้เนี่ยเสื้อตัวละ100 บาท
ใช่
เท่านั้นเอง
ทุกตัวนะคะ100 บาทคือดีมาก อันนี้ก็จะกึ่งเอวลอยนิดนึง แต่ว่าอันนี้หนูก็ใส่แบบ เป็นเสื้อยืดไปเลยก็ได้ เพราะว่าของหนูมันปิดสะดือ เสื้อตัวนี้นะคะ ก็มาจากร้านที่เขาร้านก่อนหน้านี้ค่ะนะคะ ที่เขาขาย100นะ นี่ อันนี้เอาจริงๆ ก็ตอนแรกก็เดินผ่านก็ไม่ได้อยากได้อะไรแต่ว่าบังเอิญไปเดินผ่านอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เขาขายเป็นเสื้อผู้ใหญ่อย่างนี้ หนูก็เลยไปหยิบเสื้อตัวนั้นมาแล้วก็บอกมาม่ามาม่าค่ะ มาม่าไปซื้ออีกร้านหนึ่งนะคะ แล้วมาใส่คู่กับหนูนี่ อันนี้เป็นลายเดียวกันเลยนี่ คล้ายๆกันนะคะ มีความลายเดียวกันนะ อันนี้จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ เพราะว่า
250ของมาม่า 250ของน้องเกด
อันนี้ 250 นะคะ
100
อันนี้100กับ250ก็ใส่คู่กันนะคะ วันไหนที่เราถ่ายคลิปก็คงจะได้เห็นกันนะคะ อันนี้มาจากร้านที่ ไม่ใช่ร้าน100นะ ร้านที่มาม่าซื้อมา250เป็น
จริงๆอันนี้มันเสื้อหมาม่าไม่ใช่เหรอ
เสื้อมาม่า
เออ
ก็เสื้อมาม่าก็บอก
แล้วมันอยู่ในคลิปเกส แต่ไม่เป็นไรโชว์แล้วก็โชว์เลยร้านนี้จริงๆอ่ะ เขาถามราคาเขาบอกว่าตัวเดียว350ถ้าจะซื้อ ราคาส่ง จะเหลือตัวละ250แต่ต้องซื้อ3ตัวขึ้นไปแม่แอนก็เลยเลือกมาก็จะมีตัวเชอร์รี่ของผู้ใหญ่ นะแล้วก็ตัวสีฟ้านี้
แล้วก็ตัวอะไรนิ้วมาม่าโยนมาค่ะ
แล้วก็ตัวอะไรเยอะ
นี่ตัวนี้ซื้อมาจากร้านเดียวกันเห็นไหมคะ มันจะมีความแบบ มีความคล้ายคลึงกันนิดนึงนี่ กันเลยค่ะมาม่า ต่อไปเป็นชุดนอนนะคะ ก็คือนับว่าแพงที่สุดที่ซื้อมาในบรรดาชุดทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นชุดนอน ตอนแรกก็คือเราจะหาชุดนอนผ้าคาตินนะคะ แต่ว่า
ซาตินซาติน
ซาติน ลิ้นหายไปหมดแล้วค่ะ สติหลุดค่ะเป็นผ้า ซาตินนะคะแต่ว่า
ซาตินเป็นผ้าแบบไหนคะอธิบายหน่อย
เป็นผ้าแบบมันจะเย็นๆลื่นๆ ก็มันรู้สึกว่ามันน่าจะใส่สบายกว่าแล้วมันเย็นไง แต่ว่าประเด็นก็คือว่า ไปเจอ หลายๆร้าน แต่ว่ามันไม่มีไซส์หนูไม่มีของเด็กค่ะ อันนี้คือความแบบเสียใจมากๆ ก็ แอบผิดหวังนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราก็ได้ไปเจอร้านชุดนอนนะคะซึ่ง
ร้านนี้เนี่ยแม่แอนซื้อประจำนะคะ ชื่อร้านโจซิลินอยู่ที่ชั้น3เนาะลองไปเดินดูอะไรประมาณนี้
ใช่ ชั้น 3 ใช่ต้องหานะคะมันอยู่ในซอย
จะบอกว่าร้านเขาบอกว่ามีคนน่ะซื้อตามแม่แอนเยอะมาก
ๆ ใช่
ดูคลิปรีวิวนะคะ แล้วก็มาซื้อตาม
เอาจริงๆถามว่าหนูอยากได้ลายเจ้าหญิงไหม หนูไม่ได้อยากได้ลายเจ้าหญิง แต่ว่าร้านเขาขายแต่ลายเจ้าหญิงค่ะ กับมี
เขาเป็นชุดนอนลายลิขสิทธิ์นะคะ
ใช่แล้วเขาก็มีเป็นขายแบบผู้ชายด้วยนะคะ นี่เป็นของน้องกายละ
ก็จะมีทั้งลายแบบพวก
กายเขาบ้ามาเวลอะไรอย่างงี้มาก
มาเวล ไอรอนแมน
เป็นแบบว่าของเป็นลายแบบพวกดิสนีย์เยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่เป็นดิสนีย์เลย
แต่เขา ถูกลิขสิทธิ์นะ เพราะเขาจดลิขสิทธิ์มา เขาเลยแบบขายได้
ใช่ค่ะตัวนึงเขาก็จะขายแบบเขา เท่าไหร่คะประมาณ
200 ชุดหนึ่งเสื้อกางเกง 280
280
แพงสุดคือ 340
340นั่นก็คือ
ฉัน ชุดนี้ชุดให้เกดหยิบให้ดู
ชุดนี้ค่ะ
เนื้อผ้ามันจะไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ มันจะ
อันแรกปกติ 280 เนี่ยมันจะเป็นผ้ายืด นะ
ใช่ แต่อันนี้ก็จะแบบ
อันนี้เป็นผ้าคอตตอน
อันนี้ก็ ผ้าคอตตอนบางแล้วก็เย็นด้วย แต่ว่ามันไม่ลื่น
ซึ่งน้องเกดอันนี้คือเป็นชุดผู้ใหญ่เลย เพราะว่าถ้าน้องเกดใส่ชุดของเด็กมันจะเป็นลายเจ้าหญิงเกดบอกเกดไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ ไม่เอาเจ้าหญิง
ก็เลยได้เป็นชุดผู้ใหญ่ เย่ต่อไปนี้มาม่าก็จะไม่ต้อง ซื้อชุดนอนให้เกดแล้วเพราะไม่ต้องเปลี่ยนไซส์แล้ว
ชุดมันก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบมันเป็นชุด free size ของผู้ใหญ่นะคะ มันก็จะแบบ
ชุดนี้มาม่าก็ใส่ได้
เห็น ใช่ ชุดนี้มาม่าก็ใส่ได้นะคะ ก็คือแบ่งกันใส่ได้แล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานหนูก็คงใส่ชุดมาม่าได้นะคะ นี่เห็นไหมเวลาที่หนูใส่อ่ะ มันก็จะเชิดๆขึ้นนิดนึง เพราะว่าคอมันลึกค่ะ เดี๋ยวมันจะแบบโปนิดนึง หนูก็เลยดึงไปข้างหลังนะคะ เห็นไหม มันก็จะเชิดๆขึ้นอ่ะ ซึ่งแพลทินัมนะคะเขาไม่ได้มีขายแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวเขาก็จะมีขายทั้งกระเป๋ากิ๊บ แบบที่คาดผมยางมัดผมอะไรต่างๆนะคะ มีของจุกจิกขายของเล่นด้วย แล้วก็เราก็ได้ไปซื้อกิ๊บอะโวคาโดมานะคะ เช่นเดียวกับร้านที่เราไปซื้อรองเท้านะคะ ร้านนี้นะคะ ภายในร้านเขาก็จะขายแบบเป็นแบบพวกของไปทะเลนะกระเป๋าสานมีรองเท้าแตะมี ขายพวกแบบตุ้มหูที่เขาเอา ไม้อะไรมาสานเอาหวายมาสานอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็คือสั่งซื้อมาคู่กับมาม่าอีกแล้วนะคะ นี่เป็นไซส์ใกล้เคียงกันมากแล้วก็เหมือนกันและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ หมดกันนับหมื่นเลยทีเดียวนะคะมาปาดเหงื่อใจนะคะ แล้วถ้าใครอยากได้เสื้อผ้าเยอะๆอย่างนี้นะคะ ก็ไปอ้อนคุณพ่อคุณแม่ให้พาไป Platinum Fashion Mall นะคะ ที่ประตูน้ำนะคะ ก็ไปขอกันนะแล้วได้ไม่ได้อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย